แล้วก็มากันที่เรื่องของคุณอิทธิพลคุณปลื้มที่เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะผู้ฟังคะศาลอาญาคดีทุจริตเนี่ยได้ออกหมายจับคุณอิทธิพลคุณปลื้มกับพวกรวม5รายหลังจากที่อธิบดีอัยการปราบทุจริตนะคะได้ส่งหนังสือด่วนถึงเลขาปปช.ค่ะขอให้ศาลเนี่ยออกหมายจับฉบับใหม่นะคะก็มีการชี้ไปที่ประเด็นเรื่องของพรบปปช.แล้วค่ะที่ไม่ให้มีการนับอายุความและเมื่อวานนี้ก็เลยมีการออกหมายจับฉบับใหม่กับคุณอิทธิพลคุณปลื้มนั่นก็คือคดีนั้นนะคะก็จะยาวไปเลยค่ะนะคะไม่มีการนับอายุความเหมือนเดิมแล้วนะคะที่บอกว่าคดีจะหมดอายุความในวันที่10นี้ก็นั่นหมายความว่าคุณอิทธิพลคุณปลื้มเองถ้าจะหนีก็ต้องหนีกันตลอดชีวิตแล้วค่ะวันนี้ตามหน้าหนังสือพิมพ์นะคะมาดูกันนิดนึงเนี่ยข่าวสดลงเอาไว้เลยว่าอิทธิพลต้องหนีตลอดชีวิตศาลอนุมัติแล้วหมายจับใหม่ไม่มีอายุความปปช.โต้ดองคดีค่ะหน้าหนังสือพิมพ์ค่ะหน้าหนังสือพิมพ์ในสยามรัฐอัยการสูงสุดส่งหนังสือถึงปปช.ออกหมายจับอิทธิพลไม่ให้นับอายุความคดีค่ะแล้วก็ในหน้าหนังสือพิมพ์มติชนออกหมายจับใหม่อิทธิพลชี้ช่วงหนีคดีไม่นับอายุความหน้าหนังสือพิมพ์ในแนวหน้านะคะก็ลงเอาไว้ค่ะ บอกว่านะคะอัยการแจงคดีอิทธิพลคุณปลื้มไม่นับอายุความจี้ปปช.ออกหมายจับฉบับใหม่ยึดตามพรบปปช.ฉบับปี61ต้องขอให้ศาลระบุในหมายเหตุผู้ถูกกล่าวหาหลบหนีไปเมื่อใดค่ะหน้าหนังสือพิมพ์นะคะในไทยโพสต์ก็ลงบอกว่าออกหมายจับอิทธิพลฉบับใหม่อ่ะเอาเป็นว่าข่าวนี้เนี่ยผู้ฟังคะลงเอาไว้ในหน้าหนึ่งของหน้าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับแล้วค่ะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันสืบเนื่องมาจากที่ทางคุณโกศลวัฒน์อินทุจันยงรองโฆษกสำนักอัยการสูงสุดนะคะสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยออกมาเปิดเผย ว่าเมื่อวันที่6กันยายนที่ผ่านมาค่ะคุณคำนึงวงศ์ทวีทรัพย์ค่ะอธิบดีอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาค2เนี่ยได้มีหนังสือด่วนที่สุดเรื่องขอให้ดำเนินการออกหมายจับใหม่นะคะถึงเลขาปปช.ข้อความนี้ก็ระบุว่าสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาค2ได้มีหนังสือค่ะขอให้ดำเนินการยื่นคำร้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค2ค่ะเพื่อขอให้ออกหมายจับตัวของคุณอิทธิพลคุณปลื้ม แล้วก็นายพิเชษฐ์อุทัยวัฒนานนท์นายวิทยาสิรินวรชัยนายยติพงศ์อินทรัตน์แล้วก็นายเอกพงศ์บุญชายค่ะเนื่องจากว่าเป็นผู้ต้องหาที่มีพฤติการในการหลบหนีไม่ไปรายงานตัวนะคะต่อพนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาค2เมื่อช่วงวันที่4กันยายนที่ผ่านมาค่ะซึ่งเนี่ยนะคะในกรณีที่ศาลเนี่ยออกหมายจับกุมตัวผู้ต้องหาทางพนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาค2เนี่ยก็พิจารณาแล้วเห็นว่า ตามพรบที่ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตปีพ.ศ. 2561เนี่ยนะคะในมาตรา7เนี่ยบัญญัติเอาไว้เลยว่า ถ้าผู้ถูกกล่าวหาหรือว่าจำเลยเนี่ยหลบหนีไปในระหว่างถูกดำเนินคดีหรือว่าระหว่างการพิจารณาของศาลไม่ให้นับระยะเวลาที่ผู้ถูกกล่าวหาหรือว่าจำเลยนั้นหลบหนีรวมเป็นส่วนหนึ่งของอายุความค่ะประกอบกับมาตรา 13 เนี่ยนะคะของพรบวิธีพิจารณาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบปีพ.ศ. 2559 และตามหนังสือที่อ้างถึงนะคะในวงเล็บ1เนี่ยก็คือพนักงานอัยการได้แจ้งให้ท่านดำเนินการขอออกหมายจับผู้ถูกกล่าวหาโดยขอให้ศาลเนี่ยระบุหมายเหตุเอาไว้ในหมายจับด้วยว่าผู้ถูกกล่าวหาได้หลบหนีไปเมื่อวันที่เท่าไหร่ ตามสำเนาตัวอย่างหมายจับที่พนักงานอัยการแนบไปพร้อมกับหนังสือที่อ้างถึงในวงเล็บ1แต่ปรากฏว่าตามสำเนาหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 2 ศาลไม่ได้ระบุหมายเหตุดังกล่าวเอาไว้แต่อย่างใดดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายแก่ราชการพนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาค 2 ค่ะก็เลยขอให้มีการดำเนินการออกหมายจับใหม่นั่นเองค่ะและในที่สุดนะคะเมื่อวานนี้ก็มีการออกหมายจับใหม่กันออกมานะคะคุณผู้ฟังคะนั่นก็หมายความว่าคุณอิทธิพลถ้าจะหนีก็ต้องหนีกันตลอดทั้งชีวิตเลยค่ะซึ่งวันนี้ก็เป็นข่าวหน้าหนึ่งกันเลยนะคะสำหรับในหน้าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับในขณะที่ทางสภาทนายความเองก็ออกมาแสดงความข้องใจเลยค่ะว่าทำไมปปช.เนี่ยถึงทำงานล่าช้าตอนนี้นะคะหลายฝ่ายเองออกมาตั้งคำถามถึงการทำงานของปปช.แล้วค่ะผู้ฟังคะนะคะเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของคดีความเนี่ยโอ้โหที่มันเนิ่นนานกันมาถึง15 ปีแล้วไปไปมาๆเนี่ยเพิ่งมาทำเอา ในช่วงที่กำลังใกล้จะหมดอายุความเนี่ยเพราะอะไร โดยอย่างรองโฆษกสภาทนายความนะคะคุณวีรศักดิ์โชติวานิชก็ออกมาบอกเลยบอกว่าข่าวการดำเนินคดีกับคุณอิทธิพลนะคะ ที่ไม่มารายงานตัวกับอัยการเพื่อฟ้องต่อศาลเนี่ยจนคดีเนี่ยมันจะขาดอายุความวันที่ 10 นี้อยู่แล้วคือเป็นเรื่องที่กำลังมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงการสอบสวนโดยปปช.ว่าควรมีการปรับปรุงไหมต้องย้อนไปดูว่าพนักงานสอบสวนคดีเนี้ยคือปปช.ได้แจ้งข้อกล่าวหาว่าเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือว่าปฏิบัติหรือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญาในมาตรา 157 ซึ่งประมวลกฎหมายอาญาในมาตรา 95 วงเล็บ 2 เนี่ยบัญญัติเอาไว้เลยว่าถ้าไม่ได้ฟ้องและได้ตัวผู้กระทำความผิดมาที่ศาลภายใน 15 ปีเนี่ยเป็นอันขาดอายุความ เดี๋ยวเมื่อปปช.เนี่ยยังไม่สามารถนำตัวนะคะส่งอัยการได้เนี่ยและอัยการยังไม่ได้ตัวมาฟ้องกับศาลก็ต้องพิจารณาถึงประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาในมาตรา 39 วงเล็บ 6 คือสิทธิ์นำคดีอาญาเนี่ยมาฟ้องย่อมระงับไปเมื่อคดีอาจขาดอายุความเนี่ยเมื่อสิทธิการดำเนินคดีอาญาระงับไปแล้วเนี่ยอัยการก็ไม่อาจนำคดีมาฟ้องได้อีกซึ่งคดีนี้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าปปช.มีเวลาทำสำนวนและเอาตัวผู้ต้องหาเนี่ยมาส่งอัยการนานถึง15 ปีแต่ความเป็นจริงกลับเพิ่งส่งสำนวนให้อัยการไม่ถึงเดือนก่อนจะขาดอายุความเพราะอะไรปปช.ถึงทำสำนวนล่าช้าขนาดนี้ค่ะ และทางสภาทนายความเองก็เลย มองกันว่าคดีของคุณอิทธิพลหนีจนขาดอายุความเนี่ยมันไม่ใช่คดีแรกแต่ยังมีคดีนะคะของคุณสุนทรวิลาวัลย์ที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะนะคะก็กำลังเป็นคำถามนะคะที่หลายๆฝ่ายออกมาตั้งกันเอาไว้ค่ะว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้กันอย่างไรต่อไปนะคะ